เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บรรยากาศที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรี ยังคงเต็มไปด้วยสื่อมวลชนที่มารอทำข่าวคดีแตงโมนิดา นักแสดงสาวที่พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเสียชีวิต โดยในวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน ได้มีการเรียกสอบปากคำพยานแวดล้อมในวันที่เกิดเหตุเพิ่มอีกหลายราย เพื่อหวังคลี่คลายคดีให้ได้โดยเร็ว ส่วนกรณีเมื่อวานนี้ที่มีกระแสข่าวว่าพบเส้นผมของแตงโมอยู่ที่ใบพัดเรือลำที่เกิดเหตุนั้น ทางพันตำรวจเอกจตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิต ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรี ได้เปิดเผยว่ายังไม่ทราบเรื่องดังกล่าว และยังไม่ได้รับรายงานในเรื่องนี้และเมื่อถามถึงกรณีนายสันธนะประยุรรัตน์อดีตนายตำรวจสันติบาลได้ออกมาพูดถึงเรื่องคดีนี้ว่าเป็นเรื่องฆาตกรรมนั้นจะต้องเรียกมาสอบปากคำด้วยหรือไม่ ทางพันตำรวจเอกจตุรนต์ได้บอกว่าไม่มีความเกี่ยวข้องจึงจะไม่มีการเรียกมาสอบปากคำ